บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า พันธกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่30เดือนพฤศจิกายนในหัวข้อเรื่อง เชื่อวางใจพระเจ้า และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม สดุดีบทที่20นะครับ พระธรรมสดุดีบทที่20ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ขอพระเจ้าทรงตอบท่าน ในวันยากลำบาก พระนามของพระเจ้าแห่งยาโคบพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงให้ความช่วยเหลือมาจากสถานนมัสการ และให้ความสนับสนุนท่านมาจากเมืองซิโยน ขอทรงระลึกถึงเครื่องถวายทั้งสิ้นของท่าน และโปรดปรานเครื่องเผาบูชาของท่าน ขอทรงประสิทธิ์ประสาทตามใจปรารถนาของท่านด้วย และให้โครงการที่ท่านคิดนั้นสำเร็จทั้งสิ้น เพื่อพวกเรา จะได้โห่ร้องเนื่องด้วยชัยชนะของท่าน และยกธงขึ้นในพระนามพระเจ้าของเรา ขอพระเจ้าทรงโปรดให้คำทูลขอทั้งสิ้นของท่านสำเร็จเถิด บัดนี้ ข้าพเจ้าทราบว่าพระเจ้าจะทรงช่วยผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้ พระองค์จะทรงตอบเขาจากฟ้าสวรรค์อันบริสุทธิ์ของพระองค์ และโดยชัยชนะอันทรงอานุภาพด้วยพระหัตถ์ขวาของพระองค์ บ้างก็โอ้อวดเรื่องรถรบ บ้างก็เรื่องม้า แต่เราอวดเรื่องพระนามพระเจ้าของเรา เขาทั้งหลาย จะล้มพับลงไป แต่เราจะลุกขึ้นยืนตรงอยู่ ข้าแต่พระเจ้า ขอประทานชัยชนะแด่พระราชา เมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายร้องทูลขอพระองค์ทรงตอบด้วยเถิด คุณแม่และก็หลานสาวของฉันประสบปัญหาในเรื่องของสุขภาพ และสิ่งที่ฉันต้องการอย่างเร่งด่วนนั้นก็คือยา2ตัว ตัวแรกก็คือยาแก้แพ้สำหรับคุณแม่ ส่วนอีกตัวก็คือยาแก้ผิวอักเสบของหลานสาว พวกเขามีอาการแย่ลง แต่ยานั้นไม่มีวางขายในร้านขายยาอีกแล้ว ฉันรู้สึกสิ้นหวังและก็หมดหนทาง ฉันก็ได้แต่อธิษฐานซ้ำไปซ้ำมาว่าพระองค์เจ้าข้า ขอทรงโปรดช่วยพวกเขาด้วยเถิด หลายสัปดาห์ต่อมาอาการป่วยของพวกเขาก็ดีขึ้น พระเจ้าดูเหมือนจะกำลังตรัสว่า บางเวลาเราใช้ยาในการรักษา แต่เราคือผู้ที่ควบคุมอย่างแท้จริงไม่ใช่ยาเหล่านั้น อย่าไว้วางใจในยา แต่จงวางใจในเรา ในพระธรรมสดุดีบทที่ 20 กษัตริย์ดาวิดรู้สึกอบอุ่นใจในความเป็นพระเจ้าที่ทรงไว้วางใจได้ ชนชาติอิสราเอลมีกองทัพที่เข้มแข็งแต่พวกเขารู้ว่ากำลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขามาจากพระนามพระเจ้าของเรา พวกเขาไว้วางใจในพระนามของพระองค์คือในผู้ที่พระองค์ทรงเป็น ในพระลักษณะที่ไม่เปลี่ยนแปลงของพระองค์และในพระสัญญาที่มั่นคงของพระองค์ พวกเขายึดมั่นในความจริงที่ว่าพระเจ้าผู้ทรงครอบครองและทรงฤทธานุภาพเหนือสถานการณ์ใดๆ จะได้ยินคำอธิษฐานของพวกเขาและปลดปล่อยพวกเขาพ้นจากศัตรู แม้ว่าพระเจ้าอาจจะทรงใช้สิ่งของในโลกนี้เพื่อช่วยเรา แต่ในท้ายที่สุดแล้วชัยชนะเหนือปัญหาของเราก็มาจากพระองค์ ไม่ว่าพระองค์จะประทานวิธีในการแก้ปัญหาหรือประทานพระคุณเพื่อให้เราอดทนได้ ไม่ว่าในทางใดเราก็เชื่อวางใจได้ว่าพระองค์จะทรงเป็นทุกสิ่งที่ได้สัญญาไว้กับเรา เราไม่จำเป็นต้องรู้สึกท่วมท้นด้วยปัญหา แต่เราสามารถเผชิญกับมันได้ด้วยความหวังและพระคุณของพระองค์ และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า ในการต่อสู้ของคุณ ความเชื่อวางใจของคุณอยู่ที่ไหนหรืออยู่ในสิ่งใด และการเชื่อวางใจในพระนามของพระเจ้าอาจเปลี่ยนวิธีที่คุณจัดการกับปัญหาเหล่านั้นอย่างไรบ้าง และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์พระองค์เจ้าข้า ขอทรงโปรดประทานความกล้าที่ข้าพระองค์จะเชื่อวางใจในพระองค์ ขอทรงโปรดช่วยข้าพระองค์ให้เชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นทุกสิ่ง ที่ได้ทรงสัญญาไว้นั้น มนุษย์ก็เหลือกำลังที่จะทำได้แต่พระองค์ทรงกระทำได้ในทุกสิ่ง จึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พันธกิจมานาประจำวันมีข่าวดีมาบอกกับโอกาสพิเศษในช่วงส่งท้ายปีเก่ากับโครงการให้แล้วแต่ถวายมีรายละเอียดดังนี้ทุกท่านที่มีส่วนในการถวายมายังพันธกิจมานาประจำวันตามกำลังและภาระใจท่านจะได้รับสมุด planner ประจำปี 2024 เป็นของที่ระลึกทันทีสมุด planner ประจำปี 2024 ภายในเล่มจะประกอบไปด้วยตารางวางแผนงาน ปฏิทินประจำปี 2024 ถ้อยคำหนุนใจจากพระคัมภีร์ และภาพประกอบสวยโดนใจ จัดพิมพ์ด้วยกระดาษอย่างดี ขนาดพกพาติดตัวสะดวกใช้ในทุกที่ รีบๆกันหน่อยจำนวนจำกัด ท่านที่สนใจสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ กดลิงก์ที่อยู่ด้านล่าง หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ 02 718 5166 ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 ธันวาคมนี้นะครับ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใด มีความประสงค์ต้องการจะติดต่อมายังสำนักงานพันธกิจมานาประจำวันของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึง พันธกิจมานาประจำวัน ตู้ปน35 ปนฝหัวหมาก กรุงเทพ 10243 ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข 02 718 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
พระองค์ทรงนำพวกเราเดินตาม ร้องเพลงสรรเสริญ ด้วยใจชื่นบาน วางใจพระองค์ทรงนำ วางใจพระองค์นิรันดร์ พระองค์เป็นแสงในยามมืดมิด เป็นที่กำบัง ให้เราพักพิง วางใจพระองค์ทรงนำ วางใจพระองค์นิรันดร์ เราขอถวาย หมดใจของเรา ในความทุกข์ยากพระองค์นำเรา วางใจพระองค์ทรง นำ วางใจพระองค์นิรันดร์ พระองค์ทรงฤทธิ์ เมื่อเราอ่อนแอ ในวันท้อแท้ ประทานแรงใหม่ วางใจพระองค์ทรงนำ วางใจพระองค์นิรันดร์ ด้วย รักพระองค์ยอมตาย ด้วยรักพระองค์ไทยเรา ด้วยรักเราร้องสรรเสริญ วางใจพระองค์ทรงนำ วางใจพระองค์นิรันดร์ ด้วยรักพระองค์ยอมตาย ด้วยความรักพระองค์ไทยเรา ด้วยรักเราร้องสรรเสริญ วางใจพระองค์ ด้วยรักพระองค์ยอมตาย ด้วยความรักพระองค์ไทยเรา ด้วยรักเราร้องสรรเสริญ วางใจพระองค์ทรงนำ วางใจพระองค์ นิรันดร์